ชัดละ
กลับมาแล้วนี่ <laughs> เป็นไง ตอนนี้ชัดยัง
ชัดละชัดละตัวละครโคตรมีสไตล์
อ๋อชัดแล้ว เป็นไงมีสไตล์จัดบอกเลย เที่ยวมาคี
อืมป่า
ตลอดเวลา
เฮ้ยไม่เหนื่อยอะเออเชื่อมาคิ
เก่งอยู่แล้ว ไม่เหนื่อย
เฮ้ย ไอ้น้องมาเราเดินแบบค่อยๆเดินชิวๆแบบมันสว่างอะสว่างเกินไปเกินไปเปล่า
เราจะค่อยๆเดิน เออเราจะแบบมันทำให้เราตายใจแล้วก่อนเนี่ยทางเงี้ย
เฮ้ย
แบบสว่าง
โอ้โหหยุดถึงก็หยุดเดินเลย เดี๋ยวลูเดี๋ยวลูฟี่โผล่มาอีก
เดี๋ยวลูฟี่โผล่มา <laughs> วิ่งเอ้ยข้างหน้านั่นมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะลูฟี่อีกแล้วเหรอ ลูฟี่ดิเป็นโจ
ข้างหน้านั่นมันลูฟี่
เฮ้ยไม่ใช่ลูฟี่นะ
อุ้ย หายไปแล้ว
มีช็อตด้วยว่ะช็อตนิดนึง
ช็อต กระแสไฟฟ้า
ตกใจ ตกใจ2.5%เป้าหมายพูดคุยกับชาวนา
ส่งจุดครับ ไปหาชาวนา
เฮ้ย
เฮ้ยชาวนาอยู่นี่
แล้วชาว เฮ้ย ชินเสียงหางชี้ ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ไม่อ่าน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 ไปทางนั้นไม่อ่าน ไม่อ่านโว้ย
อ้าวก็ไม่มีอะไรนี่
I don't know ฉันไม่รู้ว่านานฉันไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนเธออาจจะดูเราในสถานการณ์ที่กำลังพูดอยู่ ผมรอมันแปลไทยแล้วกันนะผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่ง หากคุณเคยเอ๊ะ หากคุณเคยเห็นผู้หญิงเล่น ปี ปีว่าเหรอ ก็สายเกินไปแล้ว อย่างงั้นเหรอ สายยังไงอะ นี่เพิ่ง3 ทุ่มอยู่เลยสายตรงไหน
เพิ่ง3 ทุ่ม
ใช่ทุกคนเราอัดเกมผีกันตอน3
ไป
ทุ่ม เหมือนจะให้หากุญแจ
เวลาผีเลยเนี่ย
หรือว่าให้เดินไปวะน่าจะให้เดินไปมาก
เราลอง เดินไปก่อนเดินไปก่อนนั้นน่าจะเดินไปก่อนนะ
เฮ้ย ซ้ายหรือขวา object สำรวจถ้ำแล้วค้นหา
ขวาร้ายซ้ายดี
งั้นไปตรงกลางไป
โอเค ไป ทางไหนดีวะ
โอโอเคขวาหรือซ้าย
เอาเป็นซ้ายแล้วกัน
โอเคเราไปทางดีนะครับผม เอาก็ทางเดียวกัน
ไปทางดีทางดี เอ้านั่นมันทางเชื่อมอ้าวนั่นมันทางมันเชื่อมเนี่ย
อ๋อไม่ ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
มันไม่ได้เชื่อมมันไม่ได้เชื่อมมันเอ้ย เอ้ยแปลก
ลูกปั้น
ๆนี่รู้สึกว่าไม่น่าโดนเลย <laughs> มันแปลก
ไม่โดนอ่ะลูกปั้นอ่ะ
ๆอ้าว
อืมชน
เอาของปลอมเหรอแต่ฟิลดูข้างหน้าดิ โอ้
โอ้โห โห
เฮ้ยเราอะต้องรีบวิ่งไหม
ลูกปั้นอ่ะกลายเป็นหิน
เราต้องรีบวิ่งว่ะ เราต้องรีบวิ่งว่ะ
เราต้องรีบวิ่งหรือเปล่า
นี่อะลองดูสามสองหนึ่งไป
ไป
แหม
รวดเดียว
เฮ้ยต้องจอดในไฟก่อนหรือเปล่า
รวดเดียวมาแล้ว
อุ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรดังฮือ
เฮ้ยเฮ้ยผีมันขยับข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวเนี้ยมันขยับไอตัวนี้มันขยับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วประเด็นคือฟิวเดินเดินเดินเข้าไปหาเลย
อ๋อจะได้รู้ไงว่าตัวไหนมันขยับอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยมันขยับอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอยากเห็นฉากไหมอยากเห็นฉากไหม อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเราทำภารกิจกันต่อดีกว่า
ไป
เราต้องเดินไปไหนต่อ
ไม่ร่วมกันเดินมั่ว ทางนี้แหละ เฮ้ยยังไงบ้าน
ฮะเอา ไป ไปแล้วไม่อยู่ ว้าว ไม่อยู่แล้วโว้ย เอา เฮ้ยเราแค่กลัวกันไปเอง
มาแล้วมาแล้ว อ๋อ
เฮ้ย ชิบโอเคเฮ้ยโอ้ เฮ้ยฉากนี้มันโหโหถ้าแกกล้าเดินเข้ามาแล้วก็เฮ้ยกล้าขนาดนั้นอะไรวะของลีโออะจำไม่ได้แล้วบท
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเนื้อเรื่อง
นี่ วัตชิโนนาไมวะ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
อานัตตา มันแปลว่าคุณ
อืม
สามสองหนึ่ง let's go นี่ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้เรากลัวกันไปเองอ่ะ
เรากลัวไปเองอ่ะต้องวิ่งไปต่อ
อืม เมื่อกี้นึกว่าจะขยับโอเคไปกันต่อ let's go
ไป
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะโอ้ทุกคน เกมมันแบบ
เออ
เกมมันสร้างมาแบบโอ้โห
เกมมันรูปปั้นผีอ่ะ
เออมันได้แค่แบบทำให้เรา แบบ แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตายใจ
เสียวว่ามันทำให้ตาย
นี่เราเดินวนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าใช่ เฮ้ยนี่ไงบ้าน
เอาไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะไอ้บ้าน
อ๋อไป
เราอาจต้องวิ่งห้ามหยุดก็ได้นะพอหยุดปั๊บมันอาจจะ jump scare เรา
อ๋อมันจะวิ่งมาชนเรา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันขยับจริงๆด้วย
เฮ้ยเริ่ม มันขยับ
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับจริงๆด้วย ไป let's go เฮ้ยทางข้างหน้าเองใกล้ๆแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย
ไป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 
ปราสาท
ปึ๊บ
เฮ้ยทางนี้มีให้กด เนาะ กดไม่ได้เอา
อ้าว
อ๋อเนี่ยอ๋อได้ได้
อ๋อกดได้แล้ว
โอ้โหยืนรองี้เลยเหรอ เฮ้ยถ้าใครอยู่บนบ้าน
ยืนรอเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าใครอยู่บนบ้านนะท่านอิมป่ะท่านอิม
เฮ้ย เฮ้ย เขารออยู่บนบ้านแล้วอ่ะ
อืม เรากลับกันดีกว่าเราต้องลุยดีวะไป
ไปเล่นก่อน เลยก่อนเลยก่อน
let's go
แล้วก็จะหายไป
โอ้เสียง
หายไปหรือเปล่าเอ้ยหายไปจริงด้วย
แล้วก็จะซ่า เฮ้ย แล้วมันก็หลอกให้เราตายใจอะแล้วเราก็ตายตายจริง
แล้วก็ตายจริง ด้านล่างบ้านไม่ค่อยมันไม่มีอะไรหรือเปล่า
เราต้องสำรวจ ข้างบนก่อนได้บอกว่ามีอะไรบอกเมื่อกี้มันมีบันไดเนี่ย
มีบันไดตรงนี้เอาลงเดินเชิญขึ้นไปก่อนเลย
อ่า เดินก็ไปหามันเลยอะ ต้องขี้โม
เออที่โมหรือเปล่า
อืม
ปึ๊บนี่ไม่มีมีแต่ถุงนอน
ไม่มีอะไรเลยอะ เอ้า
เอ้าไม่มีอะไรเลย
ก็ทำ ไม่มีอะไรเลยโอเคเราลงไปข้างล่างกันดีกว่ามีทางอะไรไปอีกหรือเปล่า
ไหนดูซิมีทางอะไรไปอีกหรือเปล่า
คลิปนี้มืดมากเลยคลิปนี้มืดมากเลยอ่ะอาจต้องปรับแสงก่อนไอ้นี่ไงทางลง
อ๋อนี่ไง
อะไรอ่ะดูเหมือนว่าข้างล่างจะเป็นที่เราสามารถที่ทำสามารถไปได้
กระโดดไป
เอ้ย ที่โมมีอีกทางหนึ่งคือกลับบ้าน
โอ้โหเป็นอุโมงค์
ทางนี้มีอะไรอ่ะ
มีอุโมงค์
เฮ้ยมีประตูเอ้ยทาง
ไฟเขียวๆเอ้ยมีประตู
ไม่ทางนั้นมันดูแบบ อ้าว ไม่ทันแล้ว เฮ้ยลงโรงแรมว่ะหนีออกจากโรงแรม
หนีจากโรงแรม
ประตูนั้นนำไปสู่โรงแรมได้อย่างไรนี่ไม่มีเหตุผลเลยเฮ้ยทางตรงอีกแล้ว
โอ้โหทาง
ทางตรงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ปึ๊บ อืมจำสแกร์
อื ม เฮ้ยเฮ้ยเราไปช่วยคน
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
เราช่วยคนล้มก่อนนะ
มีคนล้มคุยกับอะไรอ่ะ มาคุยสิ
อ่านไม่ออกอ่ะอาจจะเป็นผู้พัฒนาแบบ This is all her doing man แปลอ่านออกน่าแต่แปลไม่ได้ทุกคนผมขอโทษ
อ๋อ เอาเราแต่ไปไม่ได้อะ เอาเป็นว่าหนีออกจากที่นี่
คุณอาจจะถามเธอเป็นใครฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ สิ่งที่ฉันรู้คือ เป็นปีศาจบางชนิดเอ้ยหน้าตาก็อย่างนี้เราก็ต้องพากย์เสียงอีกแบบนึงเดี๋ยว <coughs> มา มันเกี่ยวข้องกับตำนานญี่ปุ่นที่ฉันเคยได้ยิน ฉันจำได้ไม่มาก แต่ ฉันรู้ว่าเธอสามารถพาคุณไปที่ไหนได้ก็ได้ที่เธอต้องการนะ ในที่สุด ผู้ที่เป้าหมายของเธอตกอยู่ ในความบ้าคลั่ง ฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้ คุณได้ยินเสียงของเธอ เลียนแบบผู้คนแล้ว ฉันอยู่ที่นี่นานเกินไป คุณไม่สามารถหลบหนีฉันได้ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ คุณไม่สามารถหลบหนี ฉันได้ เอ้ยหลบหนีฉันได้พยายามหลายครั้งแล้ว ผมอ่านรูปทำไมว่าผมไม่เข้าใจวะโอเคไปในลิฟต์กันดีกว่าเอาฟิวหาย
อ่ะขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นไปแล้วแล้วเมื่อกี้ก็มีผีเดินผ่านด้วย
มาวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยชิบ
แฮ่
เฮ้ย โอ้ โอ้ตกใจ70%อยู่
เนี่ย
อยู่อยู่ลูกตาโผล่เข้ามา เฮ้ย ไอ้น้อง
ประสบความสำเร็จแล้วไปเดินไปกันต่อ เมื่อกี้มีผีเดินผ่านมาด้วยอ่ะ
โอ้ ใช่เหรอ ขี้โม
เนี่ยมีผีเดินผ่านเลยอะเขียวขาว
้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
กลับกลับ
มันมาแล้ว
โอ้ย ลูฟี่เลยเอ้ย
มันผีอะไรเนี่ย
ลูฟี่ที่เราเห็นไง เฮ้ยเราอาจต้องเดินไปทางนี้ป่ะไป let's go ตอน
อ๋อ ไป
ที่มันยังไม่อยู่ รีบวิ่งก่อน
มันกลับมาแล้ว มาหันกลับมาแล้ว
เราต้องรีบเราต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ถูกทางไหมไม่รู้แต่รีบไว้ก่อน
วิ่ง ไม่รู้เดินมั่ว
แย่ละ แย่ละเหมือนทางตันเฮ้ยรอดเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยรีบ
เอ้ย ไม่ใช่เราเดินวนอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่รีบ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 โอเค รอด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 
รีบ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  อุ๊ยเสียง
เมื่อกี้เสียงอะไรดังชีบ
รีบ เออตกใจหมดดูว่าผีมา
จริงโอ้โหเฮ้ย โอ้ทาง
โอ้โหทาง
เอ้ย
เขาวงกต
รู้ไหมว่าเราควรทำยังไงอะถ่ายรูป โอเคทุกคนผมถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เดินตามทางมา
อืม ไป
ต้องเดินตรง ผมว่าต้องมีตัวอะไรไล่เหมือนด่านนั้นแน่ๆเลยอะผมเดานะ
ต้อง ดูซิว่าจะมีหรือเปล่า
นี่แล้วก็เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่แล้วก็เลี้ยวขึ้น เลี้ยวขึ้นแล้วก็
ไปไหนต่อ
ทางนี้นี้นี้ เฮ้ยทำไมหน้าจอมันซูมๆเลี้ยวขึ้น
ไม่มีนะไม่มี
ซ้ายแล้วก็ขึ้น ถูกทางปะวะ แล้วก็กลาง กลางยาว กลางยาว
ไม่มีผีเลย
เดี๋ยวซ้ายถูกปะวะแย่แล้วเดินขึ้นบน
ลองไปลองไปก่อนลองไปก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ วิ่งอยู่
เฮ้ย stamina หมด stamina หมด ไม่
แต่ไม่ได้หมด
ตรงแล้วไม่
แต่ไม่มีอะไรวิ่ง
ไม่มีอ่ะ
แต่ไม่มีอะไรนะไม่มีผีเลยอ่ะ
เขาบอกให้เราตายใจหรือเปล่า
เออไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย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 
หุ้ย
เฮ้ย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  ว้าว
ตายตายเลย
โอ้ เนี่ยโอ้ ใช่ใช่ใช่นี่โอ้โหระดับหน้าแล้วเลยแล้วเราจะไปยังไง
นั่นสิ
เฮ้ยแป๊บนึง อาจจะต้องเก็บ stamina ไว้วิ่งหนีไหมเราค่อยๆเดินเอาหาย
เออใช่
มา เราต้องค่อยๆเดิน
ไป
เกมออกแบบมาให้เราเดินอยู่เลย
เราค่อยเดิน
ออกแบบให้เราเดินแล้วเราก็โดนเลยนะ
หนีไม่ทัน
มา
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยจะว่าไปฟิลทำไมไม่แบบ
หึ
โชว์หน้าตาแบบอันนี้ให้ผีแล้วมันก็ตกใจแล้วก็ตายไปเลยอะ
เออวะ ได้
แบบ ใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงข้างหน้ามาดิ
เฮ้ย
มาด
นี่
ิ
เดินไปทำไมิ
มาด
เฮ้ย
ตกใจ
ไปแล้วโว้ยไม่อยู่ เฮ้ย
ตายแล้ว
อ๋อมันตามเราได้แค่ระยะหนึ่ง อ๋อ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอะลืม
เรากำลังเดินมั่วอยู่
เรากลับจุดเริ่มต้น เป็นยังไง
เออ
แสดงว่านี่คือทางต้นแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายมาแล้วก็ขึ้นเอ๊ะใช่เหรอวะ
แล้วก็ตรงแล้วก็ jump scare ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
มีด้วยเหรอ
มี <laughs> ตกใจอยู่เมื่อกี้
แย่ละ
jump scare
jump scare แบบสูงด้วย
jump scare เรียงคน
ตาย
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมเราไม่คุ้นทางนี้เลยอะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เราเดินวนปะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> วิ่งไปก่อน
เอ๊ะใครเคยดูคลิปพี่บูมบ้างมาผมจะท่องคาถานี้ใส่ดู
คาถา
ไหน
คาถาปกปิดตนเอง
มีไหน
ไม่รู้ <laughs> อุ้ย
You who hundred page in the name of the Lord I command you to go back
ใจตายเลย ตายเลย อืมกลับมาที่เดิม
เฮ้ยเราเดินวนเหรอวะ
ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เมื่อกี้อุตส่าห์แบบท่องคาถาแบบ You who hundred page in the name of the Lord I command you to go back where you come from
อืม เดินใหม่
โอเคปะเราอาจต้องมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวมาผมจะสังเกตแผนที่ไปด้วยเลยรอบนี้ผมจะไม่มั่วละ
ได้ มาไปทางไหนต่อ
อ่า แล้วก็ซ้าย ซ้ายเสร็จแล้วก็
ซ้าย
ขวา
ขวา
ขวาเสร็จแล้วก็ขวา
ขวาเสร็จแล้วก็ขวา
แล้วก็ซ้าย
แล้วก็ซ้าย
แล้วก็ ตรงยาวไปสองซอย
แล้วก็ตาย
โคตรแย่เลย
แล้วก็ตาย
แล้วก็ตาย
แล้วก็ตาย ไอ้ข้างหน้าเป็นผีนะ
ซอยหน้าไม่บอก เฮ้ยไม่ใช่ผิดทาง
ข้างหน้าเป็นผีนะ ผีมันจะมาฝั่งนี้นะผีอ่ะข้างหน้าเนี่ยถ้ามันจะมา
ทางนี้เหรอเฮ้ยเราลองเดินไปก่อน ไม่มาหรอก
เดี๋ยวลองเดินกัน ไม่มาหรอก
แล้วก็เลี้ยว ขวาขวาขวา
เลี้ยวขวานี่เจอผีนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ว่าจะเจอข้างหน้า ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอวิ่ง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 เลยวิ่งเลย
วิ่ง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 
ซ้าย ซ้าย
ซ้าย แล้วก็ซ้าย
ขวา เออเออขวาขวา
แล้วก็ขวา
แล้วก็ตรงตรงตรงเลยตรง
แล้วก็ตรง
ห้ามเลี้ยว แล้วเลี้ยวขวาขวา ขวาเสร็จซ้าย
แล้วก็ขวา
ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ยาวยาวยาว
แล้วก็ซ้าย
ตามทางเลยตาม
แล้วก็ขวา
ทางเลยตามใช่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ เอ้ยไปแล้ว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 
อุ้ยเอามันวิ่งไป
เอ้ยมัน
มันกลับมา มันกลับมา
เอ้ย กลับมายาวบอกไอ้ยูฮันที่อย่างเนี้ยมันจะหลอดไอ้โว้ย
มันมาวะไม่มาไม่มา
มันยังไล่เราอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยโว้ว
มันมา มันมา
โอ้ยยูฮัน
ตายเลย
โอ้ยแรงแรงหมดแรงหมดแรงหมด
ที่บอกว่าตายอ่ะ
ตายอยู่
ขอต้อนรับ <laughs> ตายอีกแล้ว
มันแค่ เอาแล้วไฟฉายหายเอาบักเลย เอา
บักแล้วตอนนี้
เอาแล้วไฟฉายหาย เอา เฮ้ยเราเดินแบบมืด
ไฟฉายหายไปแล้ว เดินแบบมืดๆเด้อ
ๆเฮ้ย มาเราเดินแบบมืดๆเดี๋ยวผมปรับแสงให้ทุกคน ไม่รู้จะสว่างขึ้นหรือเปล่า โอเคแล้วก็ตรง ทิศทาง
ไปไหน
ทิศทาง
แล้วก็ขวาแล้วก็
โอเค
ตรงซ้าย
แล้วก็ ตรงยาวสองรอบ
เอา
เอ้ยหนึ่งรอบ
ตรงยาวสองรอบ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบแล้วก็ขวาเอ้ยแล้วก็ซ้ายผู้ผิดซ้ายซ้าย ซ้ายเสร็จแล้วก็
เอ้ยมันก็จะเริ่มเจ็บ แล้วก็ขวาไหม
ใช่ใช่ขวาขวา
ข้างหน้าก็ต้องเป็นผีดิ เนี่ยเมื่อกี้เราตายแถวเนี้ย
เฮ้ยเราก็อีกสักรอบเลยเฮ้ย
อุ้ยผีทำไมจอมันซูม
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
รีบ รีบวิ่งแล้วรีบวิ่ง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 
วิ่งก่อน วิ่งก่อน
มั่วละมั่วมั่วละ
ไม่รู้อะวิ่งมั่ววิ่งมั่ววิ่งเปรี้ยว
มั่วละ วิ่งวิ่ง
วิ่งมั่วผีวิ่งหยุดผีตามอยู่ปะเนี่ย
ไม่ ไม่สนไม่สนไม่สน
ไม่ตามไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยผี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 อยู่ข้าง
ไม่รู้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 อะไรแล้วไม่รู้ไม่รู้
ผีอยู่ข้างหลังไปด้วย
เฮ้ย เจอทางแล้วโอ๊ะไปแล้ว เจอกันฟิว
เฮ้ย ทำไมจอมันซูม ทำไมจอซูม
เจอ เจอกันที่นอกโรงแรม
เอ้าทำไมจอซูม
เดี๋ยว
ตกใจหมด อุ้ย มาแล้ว
โอ
อยู่จอ้ก็ซูมไม่มีผี
ย โอ้ยทาง โอเคเรารอดละเรารอดเรารอด
นะ <laughs> ตกใจหมดเมื่อกี้
แล้วทางข้างหน้าหมายความว่าอะไร
เออ
ทางข้างหน้า
ข้างหน้าหมายความ ว่าจะมี jump scare
หมายความว่าตาย อุ้ย
หมายความว่าตาย
Where am I now
เนี่ย am I no
ประตูเหล่านี้ฉันรู้สึกว่าอ่านไม่ทัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
คือจุดจบ
เฮ้ย
บทหนึ่งเฮ้ย
จบแล้ว จบแล้ว
เราเคลียร์บทหนึ่งแล้วอ่ะโอ้โห
จบแล้ว โอ้โหรวดเดียวอ่ะเป็นไง
โอ้
นี่ jump scare ด้วย
นี่เฮ้ยโอ้โห คือเกมมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม
มันน่ากลัวเท่าไหร่
เออแล้วนี่คืออะไร
เห็นน่ากลัวเลย
Return to Lobby
อะไรอ่ะ New Chapter อ๋อ
เฮ้ย งั้น Return to Shopee เอ้ย Lobby เลย กลับบ้าน ก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับ map ผีใน Roblox ก็คือ map Mimic นั่นเองเป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับ map Mimic ถ้าชอบก็เดี๋ยวผมจะมาทำ part 2 3 4จนจบทุก chapter ของ Mimic เลยนะฮะ แล้วก็
ใช่
เรียวความถามความรู้สึกหน่อยเป็นไง map ผี Roblox ที่แบบมาเล่น
สนุกมากแล้วก็ได้หนีผียาวๆเลย
ใช่คือแบบโอ้โห วิ่งกันให้แบบโอ้โหวิ่งกันให้ควักอะ โอเค แล้วก็ก่อนจบไปก็ต้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
โอเค คลิป 40 นาที